ห้า เคล็ดลับที่จะทำให้ฝ้าของคุณจางเร็วนะคะ หลายๆคนเข้ามาปรึกษาก็อยากจะได้ฝ้าจางและสิ่งสำคัญก็คือบางครั้งเนี่ยอดทนรอหรือว่าลองมาหลายวิธีแล้วยังไม่เจอวิธีที่ใช่ ฝ้าไม่จางสักที อยากจะจางเร็วจางไวเหมือนเคสของคนอื่นเขา วันนี้เกดจะมาแบ่งปันเคล็ดลับนะคะ ทำยังไงฝ้าถึงจะจางลงเร็ว ลงไวและมีประสิทธิภาพเห็นผลค่ะกับเคล็ดลับข้อแรกนะคะ นั่นก็คือการเลี่ยงจากแสงแดดแสง ยู วี ข้อนี้เราต้องรู้กันว่าแสงแดดแสง ยู วี มันเป็นปัจจัยหลักเลยที่ทำให้ฝ้าของเราเนี่ยมันเข้มขึ้นได้ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือพยายามทาครีมกันแดดให้สม่ำเสมอทุกวันไม่ว่าวันฝนตกแดดออก วันที่คุณอยู่ในร่ม หรือวันที่คุณออกไปข้างนอกทำกิจกรรมกลางแจ้ง วิธีทาสำคัญที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ผิดวิธีเท่ากับว่ามันไม่มีประสิทธิภาพในการกันแดดค่ะ ถ้าคุณใช้ครีมกันแดดชนิดครีม ทาไปเลยนะคะ สองข้อนิ้วชี้แบบนี้ โดยแบ่งทา สองครั้งก็คือทีละครึ่ง ทับเลยเป็นเกราะคุ้มกันถึง สองชั้น และสิ่งสำคัญที่เกดเน้นย้ำลูกค้าเลยก็คือ พยายามทาซ้ำทาทับทุก สองถึงสาม ชั่วโมง อันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าเรายังเจอ ยู วี ตลอดทั้งวัน ไม่ว่าแสงแดดหรือว่าแสงสีฟ้าจากพวกอุปกรณ์มือถือ ไอ ที โน้ตบุ๊กต่างๆ แสงไฟนีออนที่เราเจออยู่ทุกวันค่ะ พยายามข้อนี้คือข้อแรกเลยนะคะที่เป็นเคล็ดลับค่ะข้อที่สองต้องทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้น ห้ามทำให้ผิวอ่อนแอลงด้วยการทำให้ผิวบางหรือว่าไวต่อแสง ข้อที่ทำให้ผิวบางลงก็คือการที่เราไปใช้ครีมที่มีสาร เช่นสารประหลอด สารไฮโดรควิโนน หรือว่าพวกสเตียรอยด์ต่างๆ พวกนี้กัดลอก ทำให้ระยะยาวแล้วผิวเราบางลง หน้าเราไม่แข็งแรงพอผิวไม่แข็งแรงออกไปเจอแดดเจอแสง แป๊บเดียวค่ะฝ้ามันขึ้นมาเลย ข้อนี้สำคัญผิวแข็งแรงนะคะ จึงจะดูแลฝ้าได้เห็นผลปลอดภัยแล้วก็ฝ้าจางลงไว ข้อที่สามค่ะ อีกสาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้านั่นก็คือฮอร์โมน รู้แบบนี้แล้วเราต้องพยายามลดการใช้นะคะ หรือว่างดเลยการใช้ฮอร์โมนเพศหญิง ฮอร์โมนเพศหญิงมักจะอยู่ในรูปของยาคุมกำเนิด หรือว่ายาฉีดต่างๆ หรือแม้แต่ครีมต่างๆที่มีการผสมฮอร์โมนลงไป พวกนี้งดใช้นะคะ จะได้ส่งผลดีดูแลฝ้าได้เห็นผลมากขึ้นค่ะ ข้อที่สี่ก็คือการที่เราหาบำรุงนะคะ ครีมบำรุงที่มีสารสกัดช่วยในเรื่องของลดเม็ดสีเมลานินอย่างปลอดภัย ไม่กัดลอก ไม่มีครีมแรงหรือว่าสารแรง ข้อนี้สำคัญมันจะได้ช่วยกันอีกทางนึง นอกจากป้องกันแล้วเราจะได้เป็นลดเม็ดสีเมลานินที่เป็นสาเหตุทำให้มันเข้มขึ้น ฝ้าเข้มขึ้นมาเนี่ยต้องลดเม็ดสีนะคะ อย่างเช่นสารสกัดต่างๆที่เป็นธรรมชาติเรานำมาใช้ได้ มีเป็นในอยู่ในรูปของครีมเซรั่มต่างๆ พอเราเลือกใช้ได้ดี ก็จะช่วยทำให้ฝ้าของเราจางลงได้เร็วขึ้นค่ะและเคล็ดลับข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้า เข้าใจในเรื่องของการ ใช้กลุ่มผลัดเซลล์ผิว หลายคนถามเข้ามาว่าใช้การลอกฝ้าบ้าง การผลัดเซลล์ผิวด้วยกรดผลไม้ได้ไหม กรดผลไม้ เอ เอช เอ นะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้มาเพื่อผลัดเซลล์ผิว มันจะดีในระยะแรกก็คือระยะช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรก ผิวหน้าจะดูขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้น แต่ถ้าทำบ่อยๆ ไม่ได้ค่ะ ผิวเราจะบางลง ผิวเราจะระคายเคืองได้ หรือว่าเห็นเป็นเส้นเลือดขึ้นอย่างชัดเจนได้ พอออกไปเจอแดด มันจะแสบ มันจะแดง แล้วก็ฝ้ากลับขึ้นมาได้เราเข้าใจจุดนี้เราจะต้องไม่ไปขัดหน้าบ่อยๆ ไม่ไปขัด ไม่ไปกัดลอก หรือว่าใช้พวกกรดผลไม้ เอ เอช เอ มากัดหน้าบ่อยๆนะคะ การทำแบบนั้นทำร้ายผิว ยิ่งจะทำให้เกิดฝ้าได้เร็วขึ้นด้วย ถ้าคุณไปทำโดยที่ไม่ทราบค่ะ ก็เป็นเคล็ดลับดีๆ ห้า ข้อ ห้า อย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดปรับใช้ได้ก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยการดูแลเห็นผลมากขึ้นฝ้าจางลงไว และวันนี้เรามีแนะนำด้วยสำหรับใครที่ถามเข้ามาว่าอยากจะได้ชุดดูแลฝ้าที่ตอบโจทย์เห็นผลปลอดภัยไร้สาร เกดแนะนำเลยตรงนี้ว่ารีวิวเยอะมากๆกับชุดดูแลฝ้าของ KETHY ที่เราเนี่ยใส่ใจมอบกันทั้งใจทั้งสารสกัดคุณภาพอัดแน่นนะคะ รวมไปถึงคำแนะนำต่างๆ ที่เราอยากจะให้ทุกคนที่ดูแลฝ้าเนี่ยใช้แล้วเห็นผลกับ สาม ชิ้น สาม ขั้นตอนนะคะ เราแนะนำตัวแรกตัวเด็ดของเราเลยก็คือที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีน KETHY ตัวนี้จะมี สิบ สารสกัดพรีเมียม ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำหมองคล้ำเอาอยู่ ช่วยเติมน้ำให้ผิวด้วย ช่วยยกกระชับผิวให้ผิวเนี่ยริ้วรอยลดลง รวมไปถึงลดอาการแสบแดงแสบก้านอาการระคายเคือง ใช้เช้าเย็นนะคะ เซรั่มตัวนี้เช้าทาบางๆตามด้วยกันแดด และตอนเย็นให้คลีนซิ่งก่อน ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อย ทาเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้ารอบสองทาซ้ำจุดที่เรามีฝ้ามีกระ เน้นย้ำนะคะ ต้องทาซ้ำในตอนกลางคืนค่ะ และตัวถัดมาจะเป็นกันแดดที่เราขาดไม่ได้ต้องทาทุกวัน กับตัวนี้เลยที่แนะนำนะคะ เป็น Physical Sunscreen ก็คือกันแดดกายภาพที่เหมาะกับผิวแพ้ง่าย มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ที่ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสงค่ะ ตัวนี้ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม และก็เป็น โฟร์ in วัน นะคะ ก็คือเป็นทั้งบำรุงกันแดด ห้าสิบ เท่า makeup base หน้าใส แล้วก็รองพื้นเกรดพรีเมียมที่เข้าได้ทุกสีผิว ไม่ต้องยุ่งยากไปเทียบสีรองพื้นค่ะ ทาแล้วไม่ลอยไม่วอกไม่เขียวไม่ค่ะ ไม่เขียวไม่ไม่ลอยล่องนะคะ ใช้ได้เยี่ยมเยี่ยมเลยผิวเนียนใสกับตัวสุดท้ายค่ะ ขั้นตอนการล้างหน้า ด้วยสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าได้ดีไม่แห้งตึงจากว่านนางคำ ไพลลิ้นทะเลแล้วก็น้ำผึ้งกับชุดดูแลฝ้าชุดนี้นะคะ ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีทางเคอรี่ทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกคนสวยเนียนใสนะคะ มีอะไรปรึกษากับ KETHY ได้ค่ะ